แมวเยอะคล้ายๆคือกระป๋อมเนาะ เฮาก็หากเห็นเป็นเทื่อแรกเลยเห็นแต่อยู่ในคลิปเขาเจ้ากระถางอยู่เนี่ย เป็นตะคูดอะไร มีมาเดียวห้าวเนี่ยเพราะว่าเฮาก้อยชุกเฮาปิ้งจนสุกแล้วก็ยังมาก้อย
กินอยู่ลุมนี่เนาะ
แล้วก็ซื้อโมง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเอาตอนนี้กำลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็หาเครื่องหาของวันนี้ซุเฮาสิได้พาดีไปเซอร์มองพี่น้องเอ้ยไปเซอร์มองอยู่วังก็คือมองที่เฮาอยู่ละตอนนี้กำลังพาดีไป พาดีไปสามคนจะเดินมาพงแล้วก็ เฮา อ่ะวันนี้กลับมานอนอยู่ห้วยเตยพี่น้องเอ้ยมานอนอยู่ห้วยเตยแล้วก็ทีมงานของเฮาแต่ละคนกันที่เคยไม่ว่าจะซื้อมองอยู่แถวห้วยเตยได้พี่น้องมีแต่เสื้ออยู่แบบแถวลุมพุ่นแถวทางห้วยเตยพุ่นนะ ถือมันแถวนั้นนะแต่ว่าแถวนี้น่ะมีเคยได้เซอร์แล้วก็รู้ว่าสิมันได้บอกกับไปติดตามรับชมเบิ่งกันเดี๋ยวพี่มองนี้นี่ อันซุ้มพี่น้องเอ้ยดินซุ้มได้เบิ่งจากอันกกไม้ต้นไม้นะเขียวอุ้มทุ่มอยู่ เย็นพร้อมลงมานี่แล้วก็ นี่ เฮามาเห็นมาเด้อ นี่เคยเห็นน้อยใหญ่สำนี้เลยนะ มองนี้นี่อุดมสมบูรณ์เติบทุกคนเอ้ยซุ้มดินซุ้ม นี่ปกติก็เห็นแต่ซ้ำนี้ นะเทียบกับหน่วยปกตินะประมาณซ้ำนี้ อันนี้ป๊าดโต สะอ่อนเด้ ใหญ่เลย สิได้พาเจวหาไล่ป่าก่อน ไล่ตามอลองอะไร หอนไม้บักใหญ่นึงคน ห้ามพาห้วยพานี้รถ อันนี้เขาเจ้าคำไหมบอก สิเฮาสิหาไล่อันปลาซิวก่อน เฮาสิเอามองปลาซิวมาไล่ปลาซิวแถว น้ำที่แบบว่ามันคาดว่างนี่ มาทุกคนวันนี้เฮาสิเซอร์มองนี้ละ มองนี้น้ำมันน้ำกะน้องใหญ่เติบ เลิกความน้ำกะ กินนี่อันปลาที่ทงนี่อันมันลอยมาเสมอง ก็คิดว่าปีง นะคือกระปีงขนาดนั้นทุกคน
<laughs> เลยโจมอกลงน้ำ
พาวแดงขึ้นมาตอนนั้นป๊าดตกใจขนาดคิดว่าปีกมันสิโตใหญ่สมิสตอว่ะ พาวแดงขึ้นมาเลย ที่แท้น่ะเป็นป่าป่าที่โทง เบิ่งมันหยอเบิ่งมองก่อน เห็นได้ทุกคนเลย มีกาลงน้ำเลยยาน ตึงไปนั่นตึง ถือไอ้ตึงเลย ปลาซิวนะถือได้ทุกคน โอ้ โหอยู่น้ำพวกก็มี
อยู่พวกก็มีปลาครับผม
อืม นี่
วิแล้วล่ะนะ
มันไม่เขาเอิญละเอิญ ยังนั่งนั่งยังมือกันเลย
มันไม่ได้เอิ้นเฮานะ ผมเชื่อรู้มันมองนะความมึงใหญ่นึง
ไปไม่ได้
เป็นไปเหรอ
ตีนเปะ
มือยาก
นี่ทุกคนบ่พงเพิ่นอันย่างไปวางเตอร์พวกที่นี่เพิ่นมาได้อันนี้มานำกระถาง นี่ตัวใหญ่เด้อได้ กำลังไม่ไข่ทุกคนเอ้ยมันลงน้ำบ่พงว่าเอาบัดนี้เฮากะ สิได้พอก่อนทุกคนเอ้ยเสื้อมองปลาซิวกะไล่มองปลาซิวกะเฮาสิ ย่างลงเตอร์พวกไปอันเสื้อมอง ตัวใหญ่นะแล้วก็สิได้กลับบอดแล้วบัดนี้ เพราะว่าเฮามาแล้วก็หึงเติบละนี่สำหรับของกินแรงเฮากะ ได้แล้วเด้ทุกคนเอ้ยมานเว้ยมีมาโดดมานำ
กูบอกมึงจักตัวเลยเด้อ
แมวเยอะคล้ายๆคือกระป๋อมเนาะ เฮาก็หากเห็นเป็นเทื่อแรกเลยเห็นแต่อยู่ในคลิปเขาเจ้ากระถางอยู่เนี่ย แบบคล้ายๆคือกระป๋อมกระป๋อมใหญ่
ตะกร้ามันจะเขาเอามาตกเยิงเนาะ
หางก็ยาวนึง
เยอะกว่านี้อีก ใจ
แม่นเล่นนะนุ้ย
ใหญ่ใช่ปะ เอาทุกคน อันกระถางเฮาก็ห้อยเรียบร้อยแล้วนี่ เอาไปบาทนึงกับกินนี่กระถางครบมือคอยทุกคนเอ้ยป้าครบบังเหิงนึงได้อยู่สามนาที ครบเจ็บขนาดเดี๋ยวเฮาต้องโหนี่มันแห้งเน้นเฮา จนให้ทุกคนเอ้ยเจ็บเลย เลือดออกพร้อม มี เสือมองตัวนี้ปะไว้แล้วก็สุภาพสิได้มือได้ทุกคนมาดิ นะโวางมาอีก นี่ตอนนี้ก็มืดพดแล้วนะทุกคนฟ้ากระดัง ดอน ฟ้ามาดอนนี่มาเลย นี่นี่มาเบิกกันมงที่มันสะเอากระถางนี่มงนี้ทุกคน บนดินทรายนี่ไม่ว่ากระถางไม่ไข่ดิกระถางยังไข่ เฮ้ย ดอน นี่ มุงนี้ละ นี่ ดอนมันควัดตรงนี้ มาได้ทุกคนเลยมันพลาดเบิ่งเลยทับอีทกับหูเนาะ แม่ว่ามันมาซุ่มเฮามาที่บ้านอื่นบ่ละแต่ว่าแลนมาซุ่มมาซุ่มเฮาทับอีทมันมาสองตัว แต่มันคือแล้วตัวหนึง มันมาเด้อ ตอนนี้ก็มืดพ้นมาเลยทุกคนฟ้ากระดังคันถ้าว่าฟ้าดังแห้งกะ อันขอพงมันเอาเฮอมือเพิ่นบ่เฮอมือเด้ เพราะว่าเฮาขึ้นป่ามาหอบนี้เนาขึ้นมากับพายุฝนเพราะว่าทางบ้านเฮากะนี่เขาเจ้าเว้าอยู่ว่าพายุสิมาหอบนี้ ด่างที่หนึ่งเฮาเสิร์ฟวังนี้เสิร์ฟวังนะ พงเพิ่นเสิร์ฟยังเหลือตัวนี้บัดนี้ทุกคนเลยสิมาเสิร์ฟ วังตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือสีน้ำเลิกกว่าตัวนี้อยู่ คือตัวหลังนี้อยู่ เอาวันนี้ก็เฮอพงเพิ่นพาเสิร์ฟเลยทุกคนเพราะว่า ลมเริ่มมาละ อ่ะพาเดียวมือแล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้ มองเขาก็เสื้อได้แต่สองด่างยังเหลือสามด่างเขาเสื้อมองใหญ่สองด่าง เพราะว่าฝนตกย่านฝนตก ฟ้าดังเขาก็เลยต้องฟ้ามือบอนก็คือมันขนาดนี้ มองฟ้า คือฝนขนาดทุกคน ถ้ามีนานได้ยินที่บ้านเฮานะว่า พายุสิมามื้ออื่นมื้อมื้อนี้ มื้อนี้เขาคิดว่ามันสิมาตอนเช้านะ คิดว่าฝนสิตกมันมือเลย แต่ว่าเมื่อเช้าวีตกทุกคนสุเฮาก็เลยพาเดียวมาป่า นี่ฝนก็ตกมาละทีมงานเนาะก็พาเดียวมา
ครับแล้ว
กลางมันพยางเอ็ด
เน้นมาหลายตาแล้ว
มองอยู่ แล้วก็มีประเภทกับว่าวิจัยมานำพร้อม วันนี้มาความเดียวนะมาลบฝนน้ำเดียวนี่
เข้าแม่เข้าไปเข้าพี่ คุณมีรถไปแล้ว
ไฟเขากระดังละน้อยเขาสีนึ่งเข้า
เนี่ยหารถมันไกลพูดเดี๋ยวนี้มันก็
นึ่งกับฝนเลยทุกคนเลย ฝนก็ตกแห้งเต็มได้ เขาก็ตรงน้ำไว้
มีงานไฟนะเอามาพยางพี่ก็ให้ไฟ
ตรงน้ำก็จนจะเต็มคุแล้วนะทุกคน คนเฮาขึ้นป่ามาหอมนี้เจอพายุฝน
พืชละเตะดันยะได้นะ
ดูนี่โอ้ย
นุ้ย
ตอนนี้การนึ่งข้าวก็ได้ทุกคนเลย อันฝนตกกะซุมเฮากะย้ายเตาไผ่เข้ามาสนอยู่อันพยางนี่
ปลาห้าบ่แม่
นึ่งละเข้ากะแล้วก็แม่พงกำลังใส่ขี้ปลาเยอะแกงเยอะแกงเสืออัน ยอกยอนแคนพี่น้อง
หยอกทางแขน
ยอนแคนกับบานมาละ
ยอดคอ
กายย่ามเป็นเป็นดอกละ
เนี่ย
นี่กระถางกะ อันปลาไว้อยู่นี่ กระถางตัวแม่ทุกคนอยู่นี่ยังมีไข่อีนี่ อันนี้ล่ะของกินแรกเฮาเฮาเอ็ดก้อยกิน แล้วก็แกงป่านำ มาอัน บ่งมอนเข้าก็มานี่ลุกแล้ว ฟ้ากระดังคนกระตกบัดนี้
ฉันว่าคุณ
เพื่อนบ่ อุ้ย ข้าวห่อนี้เจอแล้ว
นี่ โอ้ ทำให้ผู้
ดูข้าวห่อนี่
เท่เลย นะครับคนที่ได้นะครับแม่
จากที่เฮาเท้าเข้าเพอแล้วแล้วก็ค้างหม้อขึ้นค้างหม้อแกงป่าขึ้นได้ป่ะนี่ ฝนก็ยังไม่ทันเศร้าตกได้ทุกคนเลย นี่พระพงเพิ่น
ได้มันยกมัน
คุณรักอันเอ็ด ยางพยางให้มันสูงเอาพยางขึ้นให้มันสูง
ลักมัดอูมัน
ตามเจียวก็ตามเจียวก็แกงป่า เผ็ดบ่
ขึ้นดูพวก นี่จ้า แล้วพวก
สถานการณ์น้ำฝนทุกคน ฝนที่มันอ้างอยู่พยาน ฝนก็ยังไม่ทันเยอะยาเลย ตกมาอยู่ แต่ว่ามีตกแห้ง
พอดีนอนโมน
อ่า ไม่พอละ
น้ำตัวเห็ดอ่ะ
ต้องน้ำกับคนแล้วเนาะ
นะปั้นกับปั้น
มอโฟจะซื้อปลา ปลามีแต่ปลาจิ้วนะ ไปมองปลาจิ้ว
แต่เนื่องก็เป็นแมคโครมันเนี่ย
แม่นแล้ว
เจ็บด้วย
แซ่บเนาะ
นี่
นี่ดีเซอร์เอ้า
ซื้อเลยบ่ คำเดียวเลยบ่
แมคโครยังถามโม
เงินแค่ ดอกเนาะ
ดอกมัน
ดอกยองแค่
ไปป่าที่ยองแคนคือดอกคน
นะ
เออ
เออดอก ดอกมันแค่น
เออเฮานะยอด กังแคน เขายืนเบิ่งอยู่นะเอิ้นยอดคนแคน
เขาเงินยองแค่ไปเลยเขาอยู่มือ
อืม มันก็มือ
ฟดไว้เลยทุกคนเอ้ยเพราะว่าน้ำแกงน้อยแกงกะน้อยพร้อม
ซุ้มเย็น
เฮาสิก้อยอันกระถางพร้อมเด้
อยู่บ้านทำ
ถ้าไปเฮ็ดทางก่อน
แกงปลาสุกแล้ว
เป็นโลมือเจ้านั่นนะ
บ่ได้
มันเจ็บคือกระถางโคก
อืมผมแล้วเราจะได้จี้กระถางแล้วไปต่อ
คนละอย่าง
เออเฮาสิมาจี้กระถางกันวันนี้นะ
แกงปลาสุกแล้วก็จี้กระถางต่อทุกคนเอ้ย เป็นตะคูดอะไร มีไหมผะนี้นะ มื้อนี้สิเอ็ดก้อยกระถางกินได้ทุกคนเอ้ยจี้แล้วก็เอ็ดก้อยเอ็ดก้อยเซี่ยวโมงมะม่วงที่ซุมเฮาพาเดี๋ยวเก็บมานำทาง คือสิแซ่บอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็ไม่เคยกินมื้อนี้สิไปกินเป็นเทื่อแรก ครั้งแรกในชีวิต
ยังไม่เคยกินบ่กระถางนี่นะ
บ่
อยากกินนะฮะกินแล้วมันละคือ
เนาะ
<laughs>
กินระยะจูบมือย่าเซ ความแซ่บมัน
มันไม่เคยกินแล้วอยากกินไหม
มัน แบบมันเป็นตาย้านเลยไม่เคยกิน ซอ จี้แล้วแล้วก็เอามาจะมาโคแล้วก็เอาปิ้งทุกคนเอ้ย ปิ้งแล้วก็ ย่างสิก้อยบัดนะ
โอ้หางกุด
ปิ้งสุกก่อน นะจี้หางมันก่อน หางกระถางนั่นก็ตั้งยาวให้แต่ ย่างไผ่
ว่า ได้เลด ไข่มันเลย อ๋อไข่มันนะ
จะไข่อะนะ
หลายอยู่เลย
กล้า
อ๋อสิบปลายไปได้
กว่าเนาะ กว่าอีหัก กระถางแม่ไข่ นะทุกคนเลยกระถางแม่ไข่นะตั้งมากระดายหนึ่งไข่นะคะ
ไข่มันนะ
สองสี่ ห้าหกเจ็ด เก้าบ่ แม่นบ่
สิบ
หลาย ไข่กระถางอันนั้นน้องปกระหลายหนึ่ง
สิบเอ็ด
แม่นบ่อยู่ดินทรายพวกก็มีพวกจักเนาะ
นี่แหละ
ไม่ได้หาสระเบิ่ง อ่ะ โคแล้วแล้วก็มามาหนีบได้ทุกคนเลย ขางเฮือมันสุกๆเพราะว่าเราสิก้อยสุก
ไข่มันในกระปีงแล้วเนาะ
อะไรล่ะ
มีแกะบ่
เดี๋ยวมัน
โต
เจอเกลือมากนี่
สะออนตะไคร่มันเนาะ ทาเกลืออีกนี่ ไข่มันน่ะคันอ้อเนาะใหญ่ใหญ่กว่าหันบ่
คำนี้แหละ
เออ
ตรงนี้เราไข่มันนี้มีเลยอยู่นะ
อ่าปิ้ง ใจเย็นๆ สุกก็ก้อยทับคำแบบนี้ไปเลย
นี่ตอนนี้ก็เอาปิ้งเรียบร้อยทุกคน สอนตะไคร่เนาะทุกคนเนาะนี่ หลายให้ได้สิบเอ็ดหน่อย กระถางแม่ไข่ เฮาสิปิ้งปิ้งก็ย่างสูงๆแน่เพราะว่าเยอะสุกคักๆปิ้ง้แบบต้องใจเย็นๆหั้นนะ
เออแล วไปเลย
ปิ้งให้สุกคักๆแล้วก็ยังสิเอามาก้อยก้อยใส่มะม่วงมื้อนี้
เดี๋ยววิลาพูดมาดิ
ทีมงานเฮาอั่นคนคนหน้าเพิ่นก็ว่าบ่เคยก้อยใส่มะม่วงเดะเคยแต่ก้อยกะกะปอมบ่เคยก้อยกระถาง
เออเดี๋ยววิลาพูดละ มืดแล้วเลย แจ้งมะนาว ต้องกินแห้ง
ฝนก็เริ่มเซาแล้วเดะ
น้องมันรู้แล้วงานต้น
ตกมีแรงปานใดแล้วก็เซาแล้ว
เยอะเน้นนะชงเอาหน่อย
สิมาป้อนดอนนี้ทุกคนเลยขามันเห็น นี่
แห้งๆแล้วเนาะปอน
อะ สิกินบ่เนาะ อะ กินบ่ไข่มา
มันดิ้นมันดิ้นดูตารางนะ
ป้อนไข่มา กินบ่
ต้มอันนี้แซ่บนะ
มันมีกินซ้ำมันคือมีกินบ่
เกิดอะไรนี่ รถก็มีใจรถมีมากก็ได้กินนี่ใส่กัน
อะ กิน กินกิน นี่สุกก็ได้บัดนี้สิออกมาจิจิเอาแต่เนื้อเอาแต่ซีนนะทุกคน
เออมันกะ กดร้อน
เพิ่นเพิ่นจับมาหมองให้เขาเป็นไร อืมจ้ะ
ดูบังเฮานี่ดูเลยเลย
อืมไม่คือเขาเขาเขา
ดูค่ะ
อืมสุกละ แล้วนะครับก็เห็น
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
มีแต่ตัวผู้ใหญ่กว่านี้สำแขนนี่
มันตัวแม่น้อยเนาะ
ตัวแม่นี่มันน้อย
กะสิพอเลยเรียบร้อยทุกคนสิเอาเนื้อของกระทางนะอย่าก้อยโป่งสิเฮอมันส้มเพราะว่าไม่มีมะนาวไปเลยเสื้อได้
เอาดอน
หมดหมดส้มกับไม่มีจากกระโมงเสียเอา
นี่แต่มันแดง
กับมันแซ่บเนาะคันจากกระโมงเสือ แบบว่าคือเขาก้อยกระป๋อมอะไรทุกคนเลย
โอ้ my god
กินแลบๆคือส้ม อ่ะทุกคนนี่ หลังจากที่ซีเนื้อไปแล้วแล้วก็เดินซอยผักโบเซิน วันนี้เราสิมาปรุงคิดเท่ากับกระตามแล้วเมื่อกี้นี้ ไปถามเจ้าดู เซอร์จากโบงเลย
คือมันนั่นเลยนะ
อืมเสือมือแล้วโลด
เผ็ด แห้งเผ็ดแห้งแซ่บอันนี้นะ
เผ็ดกับมีพิษตัวเนาะแห้งเผ็ดยังแซ่บ
มันไม่แซ่บนะแซ่บปะ แซ่บปะแตะ
เป็นหนูหรือเกลือเด้นี่ดิ
ปึงโน่คือเปะแท้
อือปนเดียวบ่เกลือเป็นโหนบ่
ฝนตกห้ำว้าว
อืม
ผู้ไข่อันนั้นฟ้า
พอพอได้รู้ใช่ไหมนะ ปึงโน่ได้ไหน
ลดหลายได้
โห
เกลือไม่ใช่ลายเนี่ยเนาะ
เออ เสือปีกแน่เด้
ไม่ อือหือก็หาวปะเนาะ
อ้าวเขาปีกชุกเลยคือได้นั่นแหละ
เสียวหาว คอยว่าซื้อแบบทาเกลือไปโนแต่ทำอิฐคุณน่าจะถือโน
อืม
อย่าแบบคือยังเกลือไปโนมันมีเปื่อยอย่างเงี้ย
เอาน้องกินไม่ได้ยอดจะเฮิดไปนี่
นี่จะได้
ตอนนี้ก็ก้อยกระทางก็เรียบร้อยได้กระเซียวห้าวเนี่ยเพราะว่าเฮาก้อยชุกเฮาปิ้งจนสุกแล้วก็ยังมาก้อย
กินอยู่ลุมนี่เนาะ
แล้วก็ซื้อโมงอีกหน่อยนึง
เอาลูก
พอไปว่าเฮ้ยมีรสชาติน้ำส้ม หอมได้ทุกคนเลย
กินเชอร์
กินเนื้อหอม เฮาก็บ่เคยได้กินดอกของแบบนี้
อยู่นี่ไปได้แล้ว
กลางทางกูไปแล้วเนอะ
แบบเฮาย่านแต่เก่า
อ้าว
มื้อนี้มึงเธอเฮาก็กิน
ทกไปเชอร์
อากะ
มันตักเหาะรู้ได้
แกงปลาเซอร์ยอดดอนแคน จุจะเปิดเลยทุกคนแกงแล้วแต่หึง
ตักเลยตัวนี้เป็นตักดูเพนตัวนี้เพนนี่ตัก
ก็จะเดินบนตัก
เหาะเลย
น้องคือจะคนกระซามกูเถอะ
เพื่อหนาวดิ
นี่เฮาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยไปเลย
แซ่บเลย
ใช่ปะ ใส่กระถาง มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียววันนี้
ว่าคนทางเหมือน
ข้าวแรงเฮามื้อนี้ก็มีก้อยกระถางกับแกงป่าแกงปลาซิวที่ซุเฮาพาเดียไปไล่แล้วก็ยอดแกงที่ยอดแค้นที่แมวพงไปหามา มื้อนี้เฮากินข้าวกับบรรยากาศลมฝนลมฝนตก ฟ้าก็ฮ้องพร้อมทุกคนเอ้ยขึ้นป่าพร้อมนี้พร้อมกับพายุนะ
นั่นเนี่ยว้าว
ตอนนี้ประมาณกี่โมงปะ เจ็ดโมง
เวลา
อืม
ไหวเลย
อืม
เจ็ดละ เจ็ดโมงสามสิบแปดละ
มันก็ยังมีมืออยู่เนาะ
พอมืดคน
วอเตอร์เดียวปะ
เฮ้
มึงจะได้กันนะ
ไปอาบนิ้วนะ
เนาะคนที่มีอาบน้ำ
หน้ากระตูปะนี่ ตายนอนไป
ทำมืออ่าน
หน้ากระตู
อืมทุกอย่างกันอึ่งได้อึ่งของล่ะ
เอ้ยเอาน้ำเลยครับ อึ่งห้องเราทุกคนเอ้ยฝนตกยากอะ
อึ่งของนี่แล้วก็เกินนี่รถ
เสียงอุ่นอาดอุ่นอาดเนาะเสียงอึ่งกันเนาะ
ปันอื่นมันสามมันสาม
ต้มจำแจ่วกะปิแซ่บไปเลย
อืม
อืม
ได้แล้วบ่
กู กูไปเยอะซา ชัว ฮะ แต่ไม่ไปยุ่งอะไรนี้
แม่จูนะก็มาเรียนเข้ามาหากู
หวานบ่